สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศอยู่ดีแม่งทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี เอฟ ซี อติแม่ใหญ่เขียวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ่อแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคือเก่าเหมือนเดิม หลังจากแม่ใหญ่เขียวก็สิย่าง ไปเนาะ แม่ใหญ่เขียวหาก็เฮ็ดกินแล้วพี่น้องเอ้ยแต่งไปเขาเสร็จสัตว์เมียน นี่ ถ้าเอื้อยแน่ซื้อปลาเนาะ ซื้อปลาสองกิโลมาให้บ่าวใจ คั่วในลาบซอยเนาะแม่ใหญ่เขียวลาบแล้วแล้วแล้วหักแต่แม่ใหญ่เขียวบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ส่งมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามีใครมากินนำแม่ใหญ่เขียวเนาะ แม่ใหญ่เขียวจัดผ้าขาวเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยมีลาบปลาลาบสดลาบสุกแล้วพี่น้องต้มหัวปลาเนี่ยแจ่วขี้ปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ยกินนำกันแซ่บๆเด้ออาม
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มากินข้าวนำ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็
กินข้าวแลงนำกันเด้อ
ย่ายเงินก็มากินข้าวนำอัน ย่ายเขียวเสวยได้พี่น้อง เพิ่นเอื้อยเอื้อยเพิ่นมากินลาบซอยเนาะมื้อนี้
อืม พอพามบ่ได้มาแบ่งมือให้เพิ่นแล้วก็สาวซุยเบาใจเนาะ
อ้าวจน
พอพามยังไหวพระพี่น้องเอ้ย
จนมันแซ่บพี่น้องเอ้ย
ลาบ
ลาบซอยป่า
ลาบหดลาบหด
ลาบโฮด
อืม
ลาบหดปลากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลาบ อืม
ข้าวสดแซ่บ
ปลานวลจันทร์พี่น้องเอ้ยสามโตพอดีสองโล ไปปิ้งสู่เอ้ยกินเอาเว้นกับตัวหนึ่งเนาะ
อืม แซ่บแซ่บพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อทุกๆคนทุกๆ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี แม่ใหญ่เขียวเนาะแม่อาเต้น้องอาเต้ มากินนำกันเด้อแซ่บ
โดย
เต้กลมนอน
อาเตะนั้นพวมนอนแล้วพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี อาเตะแม่ใหญ่เกียวกินข้าวน้ำกันแซ่บๆเลยพี่น้องเด้อเสียวันนิซ่า ลูกทางอัน เบสทางอันมหาสารคามเนาะ และ เอฟ ซี ทุกๆท่านทางอุบลราชธานีทางเบลเยียมเนาะเยอรมันทางภูเก็ต ทางนนทบุรีเนาะกินข้าวน้ำกันแซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ หรือว่า เอฟ ซี อาเตะแม่ใหญ่เขียวที่ทักเข้ามา ติดตามเข้ามา ทุกมื้อทุกวันก็มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อ
มื้อนี้โอกาสดีได้กินข้าวแดงน้ำมันยาเขียว ญาติเวลาพี่น้องเอ้ย บางมื้อก็บ่ได้กิน
อืม
เมื่อวานนี่ซ้ำนี้ยังบ่ได้ขึ้นมาแต่งาน
อืมเข้ามาลูกเข้ามาน้องพ่อเนาะ
แต่งปูน แต่งปูนฉาบบ่แล้ว
อืม
จนได้ไฟไฟเฮ็ดเวียก
พออาเตะก็ทันได้มาอาเตะน่ะนอนแล้วพี่น้องเอ้ย อันแม่อาเตะน่ะเผาลูกสะลูกชายเพิ่นอยู่ในพุ่น
เฮ็ดเวียกก็บ่ได้รับจ้างรับบายนะพี่น้องเอ้ย
หลังจากกินข้าวแล้วยังสิมี
ครัวบ่
ยังสิมีแนวใดแนวหนึ่งเนาะ มีของขวัญเนาะ ให้ผู้ใดก็ลองส้มเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยังจักมื้อพอเอ้ยสิแล้วนะ ขาดคะเน
ประมาณสิบกว่ามื้อแหละข้าก็จะได้เทเทหัวนี่มื้อสิตีแบบหัวนี่
อืม
เอาหัว
เออ
ตีแบบเก่าตีแบบได้ประมาณสองมื้อสามมื้อแหละ ถ้าว่า ตีแบบแล้วก็สิเทมือเดียว
โดยโดย มีอื่นมื้ออื่นนี่คือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศบ่สิสายอันสาวแพงป้าเมาสิไปเรียกอีกได้นี่
เรียกเรียกหยังค่ะปุ่นบ่
อืมจักจักสิแม่นหยังบ่ทันฮู้
อืม
เขาบ่แจ้งนะยังแจ้งบ่ได้
เงิน สองพัน บาทก็จะผากมาคือว่าได้ยินว่าแบบซั่นเขามันแม่นได้แม่นหยังเกี่ยวกันได้ยิน
อืม
ผ่านๆเนาะบ่ได้ถามรายละเอียด
แต่ว่าไปก่อนก็บ่ได้
อยากไอเลย
อืม มีไผมื้อนี้นะพ่อ
มันนี่ก็มีทั้งพระครู พระครูอยู่อำนาจแหละ
เอ
เรียกอาหารเที่ยง
อ เพิ่นมีหยังเพิ่นอันมาเลี้ยง
มีข้าวปุ้นมีปลา ลาบปลาหลายอย่าง
เออหลายอันหลายแนวเนาะ สาธุเนาะ
เพิ่นก็อยากมาพอแห้งแหละอยากมาเบิ่ง
ให้เป็นห่มโพธิ์ห่มไทรเนาะ
แม่นั่นแหละ
สร้างสาพัฒนาพระครูทางอัน อำนาจเจริญพี่น้องเอ้ยสื่อเพิ่นมาเนี่ยใด
พระครูวิ
ครูวิทย์
อยู่ทางอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญเพิ่นเคยมาสร้างอยู่ในบ้านนั้นน้องเต้หั่นแหละพี่น้องเอ้ย สร้างศาลาโรงธรรมก็แล้วหลังหนึ่งแล้ว ครูว่าเพิ่นก็ซอยอีกบ่พอ
ยังบ่ทันได้ว่า <coughs> มันก็สิช่วยอยู่ แต่เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เออๆ เพิ่นเป็นผู้นำพาลูกบ้านนะพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่อันโอ้นี่
เพิ่นเพิ่นยังหาเพิ่นยังหาเงินอยู่
ออกแบบคิดไหลเองเพิ่นเพิ่นจบวิศวกรกร
เออ
วิศวกรหยังชลประทานได้นะพ่อเนาะเจ้าจบเนาะ
อืม
นี่แหละ
จบแต่ข้าวพูนแต่เฮิงหลายพระหลายปีเพิ่นออกจากราชการแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้
แปดสิบสอง
แปดสิบสอง
เฮียนนี่แปดสิบสอง
โดย หลังจากนั้นเพิ่นก็จบวิศวกรชลประทานแล้วก็ มา เป็นหมอหมอสัตว์เด้อพี่น้องเอ้ย สัตวแพทย์สัตว์
สัตวแพทย์ชักงัวชักควาย
อืมสัตว์
ปลูกพัง
ปลูกผังบ่แม่นปลูกผังสายต่างหาก
การฮะ
อืมสายต่างหาก
อืม
อันเป็นหมอเป็นหมอสัตว์ถ้าว่าซะซะ
บ่ถึงกันวิศวกรดอกตาม พี่น้องเอ้ย ว่ากันฮอดวิศวกรน่ะน่าอายน่าอายเพิ่น
<laughs> บ่ได้เป็นพน
พอเพียงจะได้เรียนผ่านจบชลประทานชั้น
บ่ได้บ่ได้เป็นพนักงานนำเพิ่นเนาะ
ต้นๆ อืม
<laughs> หากแต่ว่าเพิ่นเรียนว่าซะซะ <laughs> อืม
น่าอายเพิ่นได้ แต่ว่าได้เรียนผ่านวิชาการชลประทาน
หากแต่พอเฮ็ดได้ว่าซะซะพี่น้องเอ้ย
บ่เฮ็ดได้
อืม
กันฮอดวิศวกรน่ะน่าอายเพิ่นเด้
วิศวกรบ่มีอาชีพนี่บ่
อืม
<laughs> ว่าเฮ็ดได้จะออกแล้วเคยเห็น <laughs> เจ้าของพักผ่อนแล้วก็
บ่กันจบวิศวกรแล้วมันมันระดับชั้นวิศวกร
อืม อืม
อันนี้เลย งานวอลเกอร์ซื่อ
อืมแม่นแม่น
บ่แม่น engineer
แม่นสิเยอะแท้บ่
อืม กัน engineer เหรอเออใครแน่ นี่วอลเกอร์
โดยโดยโดย
แต่ว่าเฮ็ด
แม่ใหญ่เขียวก็
เคยผ่านเคยเฮ็ดเคยเห็นแหละเฮ็ดไป
แม่ใหญ่เขียวก็บ่รู้จักปานใดพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เขียวเว้าต่างหยอกกันพ่อใหญ่โหกับปานนั้นเนาะเฮิงๆเว้าหยอกกันแต่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
ครับ
คันบ่เว้าก็บ่ได้ฮู้ว่าพี่น้องเอ้ย
เรียนแต่ครับปีนั้นก็เรียนจบชั้นต้น มาไปเรียนชั้นกลางต่อไปเรียนวิชาใหม่
โดยโดย
แต่งานนี่ก็บ่ได้ปะ
เฮ็ดอยู่ตลอดเนาะมาถึงปัจจุบันนี่พี่น้องเอ้ย
พอคิดพอคิดไหลได้ จำเบตงจำได้สิ่งหนึ่งพอคิดไหลได้
อืม
อืม
หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยรอรอลุ้นเบิ่งเด้อ ว่าแม่ใหญ่เขียวสิเฮ็ดแนวใด มีรางวัลให้ผู้ใดก็รอลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเล็กๆน้อยๆเนาะแม่ใหญ่เขียวนั่น ถูกเลขเด้อพี่น้อง ถูกเลขทาย ทายอันอายุเนาะของอันสาวพัดอยู่เยอรมันเนาะบ่แม่นขอโทษอยู่ อยู่อิตาลีพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เขียวก็ลงหน้าลงหลังเนาะ อืม ขอโทษขออภัย ลองส้มเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยพระเอกสองนอนแล้วพี่น้องเอ้ย อุยลุยโอ้ยนอนเลย นอนแต่เว้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้นอนเว้นเนาะ พ่อใหญ่กอมนอนแล้ว พระเอกสองแขงขาอุยลุยอยู่ หลังจากนั้นก็ไปลองส้ม เบิ่งพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เขียว มีของขวัญให้ผู้ใดพี่น้องเอ้ย มีเงินหาร้อยพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่กวนแม่ใหญ่เขียวสิให้อัน เพิ่นสามร้อยแม่ใหญ่เขียวเมียนใส่สองร้อยพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เขียว ถ้วยถือกเนาะ อายุของเพิ่น
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็กินข้าวแล้วก็มานั่ง
อืม
อ่ามานั่งชมบรรยากาศเนาะหนาวได้พี่น้องบ่มีลมหักหนาว
อยู่กับน้องสาวเนาะอืม
หนาวจนสั่น
น้องสาวเนาะ
อืม
ไปกินข้าวนำแล้วก็มีของขวัญให้เพิ่นสามร้อย
อืม อืม
เงินมันติดกันเด้อป้าเด้ออาจะเอาสามร้อยป้า
อืม
อืม
อันน่ะสาวผักคือเก่าบ่
อืมสาวผัดแม่ว่าซื้อเฮาทายซื้อเพิ่นอายุเพิ่นได้ป้า
อื
โทษขออภัยอายุเพิ่นนั้นได้เท่าใดเพิ่นน่ะนะ
ม โอ
อายุผัวเพิ่นเท่าใดอายุผัวนั้น
้
หกสิบเอ็ดปีเฮาทายว่าหกสิบเท่าคิดได้
เออ
ห้าร้อยบาทบาดนี้อายุนั้นเมียนั้นสี่สิบห้าปีแล้วทายถือ
เออ
แม่ใหญ่เขียวทายถือพี่น้องเอ้ยก็ได้ของขวัญจากเพิ่นห้าร้อยบาท
อ๋อ โอ้
แล้วมาแบ่งมันปันส่วนให้เอื้อยอีกสามร้อยบาทผู้ค้าเอาสองร้อย ให้เอื้อยอยู่ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
อืม
เอื้อยก็เป็นแม่ผู้ที่อัน ทึ่นที่ที่สองว่าจะซะเนาะแต่ว่าพ่อแม่บ่มีก็เป็นแม่ที่หนึ่งว่าจะซะ
อ่ะ <coughs> ขอขอบใจอันน้องสาวเนาะใหญ่เขียวกับแม่เนาะตอนนี้ ผู้เพิ่นนำสะพานบุญมาแต่แต่ หน้าอันผัด ใจดีเพิ่น
แม่นแล้วเพิ่นใจดีใจกว้างเพิ่นอยากให้ท่าจังให้ทายได้
เออเพิ่นนำ นำบุญ นำบุญกุศลได้นี่เพิ่นมาแบ่งปันให้เอื้อยเพิ่นก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆที่อันนำบุญ มาสู่อัน ให้ ตั้งอัน อันน่ะสาวผัดเนาะน่ะสาวผัดมา
เป็นสะพานบุญให้เพิ่นก็แม่นเนาะว่าจะซะ
เออสะพานบุญให้เพิ่นกะแม่น ก็ขอขอบใจเบิดทั้งสองเนาะก็ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นเบิดสุขุสุคนให้หั่งให้มี
โดย สาธุ
ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อโรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามาใกล้มาเบียดมาเบียนแหละ
สาธุ
ให้มีแต่
โดย
<coughs> คุณศีลคุณธรรมคุณพระรัตนตรัยรักสมรักษาให้อยู่ดีมีแรง
สาธ
เออุทั้งครอบครัวสองทางเนาะ
สมพรป้าเอ้ยเอ้ย ทั้งอัน
ทาง
ทั้งน้าสาวพัดเนาะกับ
เออทางละสาว
น้องสาว
ทางน้องสาวคือกัน
อืมแม่ใหญ่เขียว
เออเพิ่นนี่เป็นสะพานบุญมา ก็มาต่อมาก็มาให้ยายเงินเนาะก็ขอขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแรง
สาธุ หาเอื้อยก็เป็นหุ่มโพหุ่มไส้ให้น้องให้หนุ่งเด้อเด้ออยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็ง
สาธุ
มั่นยืนรุ่งเรืองสุขกายสุขใจด้วยเถิน สาธุ
สาธุ
มาหอนี้แม่ใหญ่เขียวสิกดคลิปเมียนครฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองอติแม่ใหญ่เขียวเนื้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยท้ายสุดขอใส่ให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกจงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่าน ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมันยืนลงเรื่องสุขกายสุขใจด้วยเถินสาธุสบายดีบ๊ายบาย
สาธุ